สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำอ้อยจากลองกินดู Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมากินน้ำพริกต่อค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นน้ำพริกต่อนะคะ ที่แม่ได้ตำไว้เมื่อเช้าเนาะ แล้วก็จะมีทอดมันปลากรายค่ะ แล้วก็ปลาหมึกทอดค่ะ น้ำพริกต่อเนี่ยจะให้อร่อยต้องกินกับหน่อต้มนะคะ หรือหน่อลวก มา มาลุยกันเลยค่ะ หอมมาก เนี่ย หน่อ อันนี้เป็นก้านมันหาง กรอบมากค่ะ อันเนี้ย อันเล็กๆ แบบเนี้ย โคตรกรอบ นี่ ทอดมันปลา เนี่ย พริก อร่อยมากค่ะ น้ำพริกต่อ วันเนี้ยฝนตกเนาะ เข้ากับบรรยากาศตอนเช้ามากเลย คำโตๆ ทางเหนือเขาก็จะเรียกกุ้ยเจ้า แบบเนี้ย แบบเนี้ยเขาจะเรียกกุ้ย เอาข้าวกุ้ย โอ้โห นี่จ้า อร่อยมาก น้ำพริกต่อ ต่อนี่ก็จะแบบหายากนิดนึงเนาะ แต่เอามาตำน้ำพริกแล้วอร่อยมาก ไหนลองชิมปลาหมึกก่อน นี่ค่ะปลาหมึก